นี่ครับท่านผู้ชมที่ได้มา ดูปลา นี่ครับปลาช่อน ปลาช่อนหนึ่งตัว นี่ปลานกเขา นกเขา แปดตัว นกเขาแปดตัว แล้วก็ปลาบู่ ปลาบู่หนึ่งตัว นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาพบกันอีกครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอำนาจสโตรี่นะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมไปกู้ปลาน้ำจืด ดักตะคัดไว้ วางอวนไว้ วางอวนที่ในคลองไว้ ไปหาปลาน้ำจืดดูบ้าง เพราะช่วงนี้คลื่นก็เงียบแล้ว เดี๋ยวก็ถ้าว่าไม่มีลมก็น่าจะลงทะเลได้มั่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นไงมั่ง ขยะมันเข้าเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามดูปลาน้ำจืดครับ ว่าจะเป็นไงมั่งผลงาน เพราะไม่ได้วางไว้นานแล้ว เพราะว่าน้ำเพิ่งจะยุบลงไป โอเคครับ ติดตามมาดูครับ เพราะว่าเช้าๆ อากาศก็เย็นด้วย อากาศหนาวอยู่ที่บ้านผมเนี่ย ครับ มาดูกันท่านผู้ชม มาถึงคลองแล้ว อากาศยังเย็นเลย น้ำค้าง น้ำค้างเพียบ ลงยากหน่อย ตลิ่งมันชัน หาที่ลงก่อน ตลิ่งชันเอง ตอนขึ้นน่ะขึ้นลำบาก ตอนลงลงง่าย ปีนี้มันเงียบ เพราะว่าน้ำมันแห้งขอดตลอดปี แล้วก็ฝนพอตกก็มันไม่มีปลาที่ว่าจะขังอยู่ในหนองที่ว่าใหญ่ๆ อะ เพราะน้ำจะแห้งเยอะ โอ้ น้ำเย็นเฉียบเลย เดี๋ยวปรับกล้องหน่อย โอ้ย ขยะเต็มเลย ขยะลอยมาเต็ม จะมีไหมเนาะ อวนก็นานแล้ว น่าจะเงียบเหงานะท่านผู้ชม ก็ได้ให้แมวมันก็ยังดี ดูขยะเยอะเลย ก็ได้ปลดอีกขยะ ยังไม่มีวี่แวว โอ้ยติดขยะ เงียบเลยไม่มีวี่แววปลาเลย เป็นไปได้ไม่มีปลาสักตัว ได้หนึ่งตัวว่าอะไร โอ้ ได้หนึ่งตัวครับท่านผู้ชม <laughs> ได้หนึ่งแต้ม ยังมีหลง โอ้ย โอ้มีแหละ หนึ่งตัว โอ้มีมั่ง ปลา ปลา ไปปลา ผมเรียกไม่ถูกบ้านผมเรียกปลาไอ้กระปุด ได้สะหลายตัวตรงนี้หลายตัว มีปลาหมอด้วย ปลาหมอแล้วก็นี่ไอ้ปลานกเขาเนี่ยขี้ขม หาปลากินยากก็เป็นเนี้ย ไม่ได้ใส่ขาตั้งมันจะคลุกคลิกคลุกคลิกนะ นี่ปลาบูได้ปลาบูตัว ขยะเยอะเกิน ครับเลย พาขยะไปบ้าน พาขยะไปปลดเล่นที่บ้านโอ้ย เดี๋ยวไปปลดที่บ้าน ได้แค่นี้ หมด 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 จะไปปลดที่บ้าน ขยะ ขยะเต็มเลยโอ้จุกจักจุกจัก เดี๋ยวกล้องหล่นน้ำอีก ก็มีครับมีไม่มาก ได้ให้แมว เดี๋ยวผูกอวนก่อน แต่น้ำก็เริ่มจะใสนะ <laughs> แต่ปลามีน้อยปีนี้ บอปีที่แล้วมาวางติดเต็มปากเลยเต็มผืนเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูอีกผืนครับ ท่านผู้ชมมาดูผืนที่สองกันไม่รู้เป็นไงมั่ง โอ้เดี๋ยวริวขึ้นมาให้มะพร้าวมันลอยตามน้ำมาเยอะ
ไอ้เฮ็ดโคนนะขึ้นมั้งไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะที่บ้านก็ไม่ขึ้น ไอ้ถุยป่ะ ถุยป่ะ
แม่ก็กระช้อนไม่ตกนะ
ไม่รู้ปีนี้น้ำมันแห้งหมดนะ ก็มีน้ำน้อยๆ
ทุยนะ
อ่อนนะ
ว่าสิ
เฮีย
นี่ก็ทุยมากเลยนะ
ถุย มีปะวะโอ้มีนะตวงวะติดเลย <laughs> ตายพอได้ให้แมววะว่าทำเยอะปลาไหลดิ นี่น้ำมันแห้งหมดนะ
อืม
พอแห้งหมดก็ปลาไม่ค่อยขยายพันธุ์
อืม แมวกี่ตัวแล้ว
โอ้เยอะแยะหมดปีก็เลี้ยงอะ เกิดแล้วไม่มีใครเอาทีนี้ก็เต็มไปหมด
แล้วก็มันไม่อยู่บายแหลก
ค่อยเหล็กก็ฉุดนึง
อืม
เหล็กก็เลี้ยงแมวพันธุ์ดีก็
อืม
<laughs> แมวพันธุ์สวย น่าเสียหรือมั้ง
อืม
นี่อะไรอ่ะติดเลยพลือ
นนนนนตีร่ามตัวเลย
แล้วก็ยังมีมั้งวะ ขยะนี่แหละโอ้นี่ขยะนะ ปูด้วยเหรอ ปดก่อน กะเพรา โอ้มีปูด้วยท่านผู้ชม ปลาช่อน ที่ยะมะ ตรงนี้เป็นกระฉุกนะ นะตัว มันช่อเลยมันพวงเลย ได้แล้วได้ให้แมวแล้วทีนี้
ที่ฮิตไปยุคข้างแกงั้นนะ ยุคกับลูกก็ยุไม่ได้
แกไม่อยู่นี่ ไม่ยอมไป เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรทำเลยอยู่นู้น
เออ
ไม่มีอะไรทำหมดเองจะเบื่อ
นอนเดี๋ยวยุตรงนั้น
ติดแต่กับ <coughs> มะพร้าว
แกชอบยุแกคนเดียวเลยนะ
ก็ทำงกเงกงกเงกอะไรเชื้อก็
สระของแก
ลึก น่าจะลึกนะ อย่างนี้ไม่มีตัวเลย มาอย่างนี้ไม่ติดเลย ว่าไม่มีเลยอย่างนี้ มีที่น้ำตื้นอย่างเดียว
แล้วสาวรุ่นนั้นดีไหมทีนี้
โอ้ดูนี้ ได้อยู่ เดี๋ยว รีบถึงว่าเดี๋ยวค่อยเอาขึ้น โอเคครับท่านผู้ชมไหนอ่ะ ไปไหนวะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก็บมะพร้าวก่อนครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวปลดปลาก่อนนี่ก็มีหลายตัวอยู่มีปลาบู ปลากระช่อนแล้วไอ้ปลานกเขาเนี่ย ปลาหมอนี่ได้ปลาช่อนมาตัวไม่รู้จะเสียยัง <laughs> ช่อนแล้วปลาหมอ เดี๋ยวก็ปลดปลาก่อนครับท่านผู้ชมปลดปลาก่อน นี่ครับท่านผู้ชมที่ได้มา <laughs> เดี๋ยวดูปลาได้ปลา นี่ครับปลาช่อนปลาช่อนหนึ่งตัว นี่ปลา นกเขา ปลานกเขา สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว ปลานกเขาแปดตัว แล้วก็ปลาบู่อีกหนึ่งตัว นี่ครับ <laughs> คืนนี้ได้มาแค่นี้ ก็เดี๋ยวจะไปทำเหยื่อปลาไหลอีกที ปลานกเขาเนี่ย จะย่างทำเหยื่อปลาไหล เพราะว่ามันจะหอม ก็ได้มีปูหนึ่งตัว ปูเดี๋ยวก็ทำเหยื่อ แล้วก็เนี่ยปลานี่ผมเรียกไม่ถูกปลาอะไรไม่รู้ เป็นปลากระสูบหรือเปล่าไม่รู้ ตัวยาวๆพวกนี้ อันนี้ตัวมันเล็ก ธรรมดาตัวใหญ่กว่านี้ แล้วก็ได้ปลานี่อีกตัวหนึ่ง ก็ได้มื้ออยู่ ได้ปลาหมอสองตัว นี่ปลาหมอยังไม่ตายเลย ปลาหมอ <laughs> ทนนักหนา โอ้ ตายหนึ่งตัวแล้ว ตายหนึ่งตัวปลาหมอ เป็นอยู่หนึ่งตัว นี่ปลาบู่ก็ยังไม่ตาย โอเคครับท่านผู้ชม คืนนี้ก็ <laughs> เอาแค่นี้อะ เดี๋ยวถ้าว่าคลื่นดีก็จะลงทะเลอีก นี่ก็วางเล่นๆ ไปก่อน วางหาเหยื่อ ว่าจะดักปลาไหลด้วย ก็ขอบคุณนะครับที่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกัน ตอนเช้าๆ ก็อากาศเย็นหน่อยหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ